สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราก็จะมาแนะนำวิธีการใส่สายนาฬิกาสมาร์ทวอทช์และก็วิธีการถอดสายด้วยนะคะ วันนี้เราจะเริ่มต้นกันด้วยที่สายสแตนเลสนะคะ ข้อสังเกตหรือว่าวิธีใส่ก็ไม่ยากค่ะ ให้หงายด้านหลังตัวเรือนขึ้นมานะคะ แล้วก็สอดสายเข้าไปได้เลย ตามที่ถนัดได้เลยค่ะ จะสอดจากด้านบนหรือด้านล่างก็ได้ แต่ว่าเราจะมีจุดสังเกตนะคะ ตรงสายให้หงายในส่วนของที่มีปุ่มสี่เหลี่ยมสีเงินขึ้นมาเนาะ แล้วก็สอดเข้าไปได้เลย เป็นไงคะแป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว ค่ะ สายสแตนเลสนี่ก็เป็นสายที่ค่อนข้างใส่ยากเหมือนกันนะคะ เราก็เลยมาใส่ให้เพื่อนๆดูเป็นสายแรกเลยนะคะ แต่ว่าเป็นสายที่ยอดนิยมมากเลยนะคะ เพื่อนๆนิยม เลือกเป็นสายแถมกันมากเลย เพราะว่าเวลาใส่สายสแตนเลสเข้าไปแล้วก็จะสวยหรูดูพรีเมียมมากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะคุณลูกค้าท่านที่เป็นผู้หญิงเนาะ จะชอบเลือกสายสแตนเลสกันมากเลย เพราะว่าสามารถใส่ออกงานได้ ที่ท่านถอดก็ไม่ยากค่ะ กดปุ่มสี่เหลี่ยมด้านหลังแล้วก็เลื่อนสายออกมาได้เลย ง่ายๆเลยค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาต่อกันที่สายซิลิโคนนะคะ วิธีการใส่ก็เหมือนกันเลยหงายด้านหลังขึ้นมานะคะ สังเกตตรงปุ่มสี่เหลี่ยมสีเงินนะคะ แล้วก็สอดเข้าไปได้เลยค่ะ จะสอดจากด้านบนลงล่างล่างขึ้นบนก็ได้แล้วแต่เราถนัดเลย ค่ะ นี่ง่ายๆเลยค่ะ สายซิลิโคนตัวนี้เป็นสายมาใหม่นะคะเป็นสายซิลิโคนลาย ABC นะคะ เพื่อนๆก็นิยมกันเหมือนกันนะคะ จะมีสีสันที่สดใสแล้วก็ลวดลายสวยงามนะคะ เป็นไงคะ ต่อไปเราจะตามด้วยเป็นสายผ้าไนลอนนะคะ สายผ้าไนลอนก็ใส่ไม่ยากค่ะ วิธีการใส่ก็เหมือนกันเลยค่ะหงายด้านหลังสายขึ้นมาแล้วก็ด้านหลังตัวเรือนขึ้นมาก็สอดเข้าไปได้เลยเนี่ยค่ะง่ายๆเลย นาฬิกาตอนนี้คือสมาร์ทวอทช์ทุกรุ่นนะคะ จะเป็นตัวเรือนที่มีตัวล็อกสาย วิธีการใส่ปกติแล้วเราใส่เราจะไม่ได้กดที่ตัวสี่เหลี่ยมนะคะ แต่ว่าเวลาถอดนะคะสำคัญเลย เราต้องกดที่ปุ่มสี่เหลี่ยมด้านหลังก่อนแล้วค่อยถอดสายออกมานะคะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวสายจะหลุดหรือว่าพังได้นะคะ ถ้าเราตอนที่เราถอดแล้วเราไม่ได้กดปุ่มตรงนั้นนะคะ เป็นไงกันบ้างคะวิธีการใส่สายนาฬิกาสมาร์ทวอทช์ก็ไม่ยากเลยนะคะ เพื่อนๆลองไปทำกันดูนะคะ